ถ้าคุณซื้อของออกช็อปจาก Gucci Outlet เนี่ย จะได้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ SA Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการซื้อของออกจากช็อป Gucci Outlet ค่ะ มีอะไรที่แตกต่างจาก
Artlist.io.
Gucci Collection นะคะ หรือว่า Gucci Boutique บ้าง โดยเฉพาะเรื่องอุปกรณ์ที่คุณจะได้ตรงออกไปจากช็อป Gucci Outlet มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวหลักๆเลยแล้วกันนะคะ นั่นก็คือกระเป๋านั่นเองค่ะทุกคน ตัวกระเป๋าของ Gucci เนี่ย ถ้าคุณซื้อจาก Gucci Outlet ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ค่ะ นั่นก็คือ
Music licensing reimagined.
แสด ถุงผ้าหรือว่า dust bag นั่นเองนะคะ แล้วก็ dust bag เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เช่นใบนี้เนี่ยที่โมสได้มาก็เป็นinterlocking นะที่เคยรีวิวเอาไว้ก็สามารถไปหาดูวิดีโอเก่าๆได้นะทุกคน มาถึงเรื่องของถุงผ้ากันค่ะ ถุงผ้าก็จะได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษร Gucci สีทอง พิมพ์เอาไว้ด้านหน้านะคะ แต่ว่าในกระเป๋าบางรุ่นค่ะ แม้จะออกจาก Gucci Outlet นะคะ คุณก็จะได้ถุงผ้าแบบที่เป็นสีขาวนวลนะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ Gucci สีขาวดำนะคะ
Artlist.io.
แปะเอาไว้เหมือนกัน ก็ถุงผ้าก็จะมี 2 แบบนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็น Gucci Outlet Collection เนี่ย ก็จะได้ถุงผ้าแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Gucci มาแล้วดันได้ถุงผ้าแบบนี้เนี่ย ก็เป็นของแท้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า แล้วอย่างนี้เนี่ยจะได้กล่องด้วยหรือเปล่า
Music licensing reimagined.
ก็ต้องบอกว่าสำหรับ Gucci Outlet ค่ะ ถ้าเป็นกระเป๋านะ ไม่มีกล่องค่ะทุกคน ก็จะไม่ได้กล่องไปนะคะ ก็จะได้แค่ถุงผ้านะคะ แล้วเขาก็จะใส่มาในถุงกระดาษสีดำแบบนี้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงจาก Gucci Outlet เหมือนกันค่ะ ถุงของ Gucci มีกี่แบบแล้วออกจากที่ไหนหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ก็มีคลิปเก่าๆให้ดูเหมือนกันนะ ไปหาดูได้ค่ะ และชิ้นต่อมานะคะ ไอเทมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไอเทมที่ขายดีที่สุดนะคะใน Gucci Outlet เลยนั่นก็คือ แท้ ผ้าพันคอนั่นเองค่ะ ในส่วนของผ้าพันคอค่ะ คุณก็จะได้อุปกรณ์ก็คือถุงพลาสติกนะคะ
Artlist.io.
ก็คือถุงที่มันใส่มานี่แหละเพื่อบ่งบอกว่าเป็นของใหม่ 100% นะคะทุกคน หลังจากได้ถุงพลาสติกแล้วเนี่ย ก็ไม่มีกล่องเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครจะซื้อให้ไปเป็นของขวัญคนอื่นค่ะ ก็สามารถขอถุงนะคะ ที่เป็นถุงของขวัญค่ะ เขาจะมี gift bag นะคะ
Music licensing reimagined.
ก็สามารถขอได้ ก็จะเอาตัวผ้าพันคอเนี่ยใส่ลงไปในถุง gift bag ซึ่งถุง gift bag เนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายๆกับถุงแบบนี้ละค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบถุงที่มีแบบฝาปิดนะ สามารถปิดได้แล้วก็ให้เป็นของขวัญได้ค่ะทุกคน หลังจากที่ใส่ในถุง gift bag แล้วค่ะ เขาก็จะใส่ในถุงกระดาษสีดำให้คุณอีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าใครที่ไปเตะตาเข้าให้นะคะสำหรับพื้นสุดท้ายใน store นะคะ เขาก็จะต้องเอาผืนนั้นเนี่ยที่ออกมาจาก display เนี่ยเอามาให้คุณ ถ้าคุณยอมรับได้นะ เขาจะโชว์ให้คุณก่อนเลยว่ามีตำหนิอะไรไหม
Artlist.io.
blah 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 นะคะ ถ้าคุณดูและเช็คทุกอย่างโอเคเรียบร้อยฉันเอาอันนี้แหละ ก็สามารถหยิบอันนั้นได้เลย แต่ว่าตัวที่เป็นถุงพลาสติกเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่ะ เขาก็จะห่อมาให้นะคะ ในกระดาษไขสีขาว ซึ่งเขียนคำว่า Gucci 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 นะคะ แล้วก็พับลงไปใน gift bag อีกทีหนึ่งค่ะสำหรับชิ้นต่อมาค่ะก็คือ
Music licensing reimagined.
รองเท้านั่นเองค่ะ รองเท้าเนี่ยอุปกรณ์ก็จะได้กล่องนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะได้เป็น dust bag มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัว dust bag เนี่ยจะได้ 1 ถุงหรือ 2 ถุงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ารองเท้าของคุณรุ่นอะไรนั่นเองค่ะ พอได้กล่องและ dust bag แล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้ถุงกระดาษสีดำแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่ากล่องรองเท้าเนี่ยก็มีหลายแบบเหมือนกันค่ะ บางรุ่นก็จะมาในกล่องสีขาวดำ บางรุ่นก็จะมาในกล่องสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะสำหรับกล่องรองเท้าค่ะ บางทีก็หน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นไซส์ที่เอาไว้ใส่รองเท้านั่นเองค่ะ
Artlist.io.
และชิ้นต่อมาค่ะ นั่นก็คือ ready to wear นะคะ ซึ่งในส่วนของ ready to wear เนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นสูทนะคะแจ็คเก็ตหรือว่าเดรสนะคะ
Artlist.io.
พวกนี้เนี่ยเขาจะให้ถุงคลุมมาให้ด้วยนะคะ เหมือนเป็นถุงที่ไว้ใส่แบบชุดสูทหรือว่าชุดเดรสอะไรพวกนี้เดี๋ยวโมจะขึ้น insert ภาพไว้ให้แล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของเสื้อยืดนะคะ พวกนี้ค่ะก็จะได้ห่อมาในถุงกระดาษค่ะ แล้วก็สามารถขอ gift bag เพิ่มได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และชิ้นต่อมาค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะรวมอยู่ในหมวดหมู่ของนาฬิกาแล้วก็
Music licensing reimagined.
accessory ด้วยนะคะทุกคน ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะได้กล่องแบบนี้มานะคะ เป็นกล่องที่เป็นกล่องนาฬิกา Gucci เลยค่ะ มีกล่องนอกแล้วก็กล่องในแบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็น นาฬิกาใช่ไหม แล้วก็จะมีตัว book นะคะ ที่อยู่ด้านล่างสุดเลยนะ เขาก็จะเป็น book ที่เอาไว้เขียนรุ่นนะคะ เขียนวันที่ว่าซื้อมาเมื่อไหร่นะคะ จากช็อปไหน อันนี้เพื่อเป็นใบการันตีค่ะทุกคน แต่หลังๆมานี้นะคะเขาก็ได้ทำกล่องทดแทนนะคะ
Artlist.io.
ที่เป็นกล่องนาฬิกาเนี่ยจากช็อป Gucci Outlet โดยเฉพาะนะคะ บางทีเนี่ยนาฬิกาเนี่ยมาแล้วกล่องมันไม่ครบใช่ไหมคะ เขาก็จะมีกล่องสำรองให้ ซึ่งกล่องอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนหมดเลยค่ะทุกคน เป็นสีดำล้วนเลยนะ แล้วก็เขียน Gucci สีขาว ลักษณะก็จะคล้ายๆคอนเซปต์เดียวกันกับถุงกระดาษใบนี้ค่ะ
Music licensing reimagined.
แต่แค่เปลี่ยนหน้าตามาเป็นกล่องของขวัญกล่องนาฬิกานั่นเองค่ะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ แต่ว่าหน้าตาจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีปั๊มลาย GG ด้านหน้าแบบนี้ค่ะทุกคน ก็มี 3 แบบด้วยกันนะ ใครที่เคยเห็นแบบอื่นนอกเหนือจากที่โมสบอกไปก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ อัปเดตกันได้เลยนะ และชิ้นสุดท้ายค่ะที่โมสจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ กระเป๋าตังค์เนี่ยก็จะรวมไปถึง Wallet on Chain ด้วยนะคะทุกคน อุปกรณ์ที่คุณจะได้ค่ะ ถ้าคุณซื้อกระเป๋าตังค์ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ
Artlist.io.
กล่องก็มี 2 แบบอีกเช่นเดียวกัน นี่เป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าสีขาวดำนั่นเอง ซึ่งกล่องแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันยังไงก็แค่เพียงว่าผลิตกันคนละล็อตแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีความแตกต่างอะไรมากกว่านั้นนะ เสร็จแล้วเนี่ยด้านในค่ะเขาก็จะให้ dust bag มานะคะ ซึ่ง dust bag เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อกระเป๋ารุ่นไหนอีกเช่นเดียวกันค่ะ
Music licensing reimagined.
เพราะว่าเหมือนของโมสเนี่ยเดี๋ยวโมสจะเปิดให้ดูนะ มี1ใบนะคะที่โมซื้อมา อันนี้เนี่ยจะเป็น Wallet on Chain ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มี dust bag มาให้ค่ะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็น interlocking เนี่ยมี dust bag มาให้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าซื้อกระเป๋ารุ่นไหนนะคะ แล้วรุ่นต่างๆนั้นเนี่ยเขา provide อุปกรณ์อะไรมาให้บ้างค่ะ ทีนี้อย่าลืมกลับไปลองเช็คของที่คุณซื้อมานะคะ ถ้ามันเป็นของจาก Gucci Outlet เนี่ย
Artlist.io.
คุณได้อุปกรณ์ครบหรือเปล่า ถ้าไม่ครบเนี่ยครั้งหน้าเวลาที่ไปที่ store ค่ะ จะได้เช็คให้เรียบร้อยก่อนออกมานะ ก็จะได้ของทุกอย่างครบแล้วก็ไม่พลาดอีกเช่นกันค่ะ ใครที่ชอบเรื่องราวลับๆนะคะ ระดับ SA แบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีคนไลค์เกิน 50 คนเนี่ยเดี๋ยวโมสจะมาทำ
Music licensing reimagined.
เรื่องที่เกี่ยวกับ Gucci Outlet อีกดีไหมคะ หรือว่าใครที่อยากติดตามกันค่ะ ก็สามารถกด subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะ เวลาที่โมสอัปเดตเรื่องราวหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ค่ะ คุณก็จะได้เป็นคนแรกที่รู้แล้วก็ไม่พลาดแน่นอน โอเคไหมคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย adios.